สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงนะคะของชาวราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งชาวราศีมิถุนนะคะ คือที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ขอใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ขอรับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีมิถุนในเดือนกันยาจะเป็นอย่างไรนะคะ สามเหรียญนะคะ ในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะได้ติดต่อธุรกิจ ได้คุยโปรเจกต์นะคะ กับลูกค้านะคะ มีลูกค้ามาติดต่องานติดต่อธุรกิจกับคุณนะคะ การเงินถือว่าดีมากปังมากนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ คุณนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ มีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของการงานเป็นอย่างมากนะคะ บางคนบางท่านนะคะ ได้เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ คุณมุ่งหวังที่จะ ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ อยาก อยากที่จะ ประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงาน ในเรื่องของธุรกิจ ใดๆก็ตามนะคะ มีคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ คุณไม่เกรงกลัว คุณไม่ย่อท้อนะคะ คุณนะคะฝ่าฟันนะคะ พายุถาโถมเข้ามา คุณไม่กลัวนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวมากๆนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม ขอแค่คุณนะคะ มีความเพียรพยายามนะคะ อดทนมุมานะนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ สี่ถ้วย บางคนบางท่าน มีคนมานำเสนอสิ่งดีๆนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรัก หรือว่าเรื่องของการงานก็ตามนะคะ ก็แต่ว่าคุณก็ยังไม่ได้สนใจนะคะ เหมือนคุณมีในใจของคุณอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะรอเวลานะคะ อาจจะยังไม่ใช่เวลานะคะ สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น The Hangman นะคะ เหมือนคุณ พักนะ เป็นช่วงพักอยู่กับตัวเอง คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆนะคะ ว่าจะเอาอย่างไรดีต่อไปนะคะ เป็นช่วงพัก เป็นช่วงสันโดษของคุณนะคะ ไพ่อนาคตนะคะเก้าดาบ คุณมีความ เหมือน มีเรื่องที่ต้องคิดมากนะคะ มีเรื่องให้ต้องคิดมากนอนไม่หลับนะคะอาจจะเป็นเพราะในเรื่องของการงานนะคะ คุณต้อง อ่า ในเรื่องของการงาน อาจจะมีคนมาติดต่องานนะคะทำให้คุณเครียดคิดงานนะคะ เครียดคิดงานไม่ออกนะคะเพราะว่าโปรเจกต์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะที่จะเข้ามานะคะ เหมือน เอ่อ ความรับผิดชอบยิ่งมากนะคะทำให้คุณก็ยิ่งเครียดนะคะ เพราะว่า คาดหวังว่างานต้องสำเร็จนะคะต้องประสบความสำเร็จมันก็เลยบางทีทำให้คุณเครียดได้นะคะ ปัญหาและแนวทางแก้ไขนะคะแปดไม้เท้านะคะ คุณนะคะจะคิดออกนะคะคุณจะคิดออกหาทางออกทางแก้เจอนะคะแล้วก็บางคนบางท่านมีข่าวนะคะมีข่าวดีติดต่อเข้ามานะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะถ้าใครที่สมัครงานไว้นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการติดต่อมีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคะ อิทธิพลรอบข้าง ขอให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะหรือไม่ก็ อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนี้นะคะเขาอาจจะเป็นหัวหน้าของคุณก็ได้นะคะเขามี อาจจะเป็นคนพูดตรงๆนะคะคนคนนี้นะคะเขาจะ ช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานนะคะจะมีผู้หญิงมาช่วยคุณในเรื่องของการงานนะคะ สิ่งที่คุณคิดนะคะ แปดเหรียญนะคะคุณอยากที่จะมีการเงินที่ดีมีความมั่นคงในเรื่องของการงาน อยากที่จะค้าขายดี อยากที่จะมีรายรับเยอะๆนะคะบางคนบางท่านอาจจะคิดหา คนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะอาจจะคิดหารายได้เสริม งานอาชีพที่สองที่สามรองรับนะคะ ยังไงขอให้คุณมีความ มุ่งมั่นเพียรพยายามตั้งใจนะคะแล้วก็ ขยันหมั่นเพียรนะคะ เงินการเงินของคุณนะคะมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ คุณอยากร่ำรวยเป็นเศรษฐีขอให้คุณขยันหมั่นเก็บเก็บออมนะคะ ได้เงินมาแล้วก็รู้จักเก็บรู้จักลงทุนรู้จัก ไม่ใช่แบบ ได้มาแล้วก็ใช้จ่ายอย่างเดียวอันนั้น อันนั้นไม่มีเงินเก็บนะคะ ขอไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่สรุปนะคะ นานเห็นไหมคะสี่เหรียญ เป็นไพ่ของการเก็บออมนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ ขอให้คุณเก็บออมนะคะมีสติในการ ใช้จ่ายเงินนะคะไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ คุณ มีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีแน่นอนนะคะ การเงินของคุณนะคะ ชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้นะคะค่อนข้างที่จะปังเลยทีเดียวนะคะมีเกณฑ์ได้เงิน ก้อนใหญ่นะคะระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแต่ว่ายังไงขอให้มีสตินะคะในการใช้จ่ายเงินนะคะ สรุปนะคะชาวราศีมิถุนนะคะโดดเด่นในเรื่องของการงานแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะ แล้วก็ธุรกิจการงานดีเจริญรุ่งเรืองนะคะมีการติดต่อมีลูกค้าเข้ามานะคะติดต่องานติดต่อดีลโปรเจกต์กันนะคะ ยังไงนะคะแม่หมอขอให้ชาวราศีมิถุนนะคะ มีการงานที่ดีการเงินที่ดีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ